สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอนสัก จัดงานยิ่งใหญ่เปิดตัว เกาะแรด Amazing ยิ่งกว่าเดิม ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านเกาะแรดอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่มีประเพณีและวิถีชีวิตท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนได้อนุมัติงบประมาณโครงการ จัดกิจกรรมด้วยแนวคิดการส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE โดยภายในงานมีกิจกรรมโปรแกรมท่องเที่ยวที่มาสาธิตจำนวนทั้งสิ้น 10 โปรแกรม ให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือเรียนรู้และปฏิบัติจริง และซื้อกลับเป็นของฝาก สร้างความสนุกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือน โดยการจัดงานในครั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และยังได้มีการมอบใบรับรองมาตรฐาน SHA แก่ผู้ประกอบการโฮมสเตย์บ้านก่อแรดจำนวน 8 แห่งในครั้งนี้อีกด้วย
วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่ที่3นะครับบ้านเกาะแรดตำบลดอนสักครับอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเกาะแรดเนี่ยเป็นชุมชนเล็กๆด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมีโครงการนะที่พระราชทานมาก็คือโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสร้างสะพานข้ามมายังเกาะแรดนะครับทำให้ชาวเกาะแรดได้เป็นที่รู้จักนะครับและก็กลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวโดยเฉพาะกรมพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้มีการคัดเลือกสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เป็น OTOP นวัตวิถีมีอยู่ 25 แห่งนะครับแต่ที่เข้าร่วมโครงการของ D-HOPE นะครับที่เป็นโปรแกรมของ D-HOPE เนี่ยมีอยู่ 2 แห่งคือที่ละเม็ดชยากับที่นี่นะครับจุดเด่นของที่นี่ก็จะเป็นในเรื่องของอาหารทะเลนะครับทั้งสดทั้งแปรรูปนะครับ แล้วก็มีอาหารจากครอบครัวชาวจีนที่เป็นชาวไหหลำนะ มีเมนูเด่นนะครับชาวบ้านที่นี่เรียกว่าหมูเน่านะครับเป็นหมู3ชั้นแล้วก็มาประกอบด้วยเครื่องปรุงนะที่เป็นเครื่องเทศ10ชนิดกลายเป็นอาหารที่รสชาติอร่อยนุ่มลิ้นน่ารับประทานเมื่อสักครู่ผมก็ได้ไปลองทำทุกอย่างนะเครื่องเทศที่เอามาประกอบเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นอกจากจะมา ชื่นชมได้พักผ่อนบรรยากาศสบายๆแล้วนะครับ ท่านยังสามารถ ลงมือปฏิบัติร่วมกับชาวท้องถิ่นที่นี่นะครับเช่นในเรื่องของการทำปลาวงนะครับในเรื่องของการแปรรูปอาหารทะเลอีกหลายอย่างนะการเขียนผ้าบาติกที่นี่ก็มีนะครับก็เป็นผ้าบาติกที่เป็นเอกลักษณ์และก็ชุมชนที่นี่นะครับจะมี ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพด้านการท่องเที่ยวนะครับคือทำโฮมสเตย์ด้วยคนที่นี่น่ารักมากเกาะเราเล็กแหล่งแห่งนี้นะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นโฮมสเตย์เนี้ยได้มาตรฐาน SHA ถึง8แห่งท่านมาที่นี่นอกจากรู้สึกความอบอุ่นแล้วได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เต็มรูปแบบนะครับท่านก็จะมีความปลอดภัย วันนี้เปิดงาน Amazing ยิ่งกว่าเดิมเนี่ยนะได้อาศัยความร่วมมือร่วมแรงจากทุกภาคส่วนนะเพราะว่าขับเคลื่อนแบบบูรณาการจากทางท่านนายอำเภอจักริดฝั่งชนจิตนะฮะท่านนายอำเภอดอนสัก นะครับท่านกรองศักดิ์โอยสวัสดิ์นะครับพัฒนาการจังหวัด ท่านนันทนีเชยกลิ่นนะฮะเป็นนายก เทศมนตรีเมืองดอนสักนะครับท่านนันทวันศิริโภคพัฒน์นะฮะททท. องคาพยพเหล่านี้นะครับรวมทั้งชาวท้องถิ่นที่นี่นะครับ ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านที่เข้มแข็งนะ คือการพัฒนาครั้งนี้นะผมคิดว่าการท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีของเกาะแรดนะครับคิดว่าเป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่จะสร้างรายได้ให้กับชาวชุมชนนะครับ โดยเฉพาะท่านที่จะเดินทางไปที่เกาะสมุยเกาะพะงันนะครับถ้ามาที่นี่แล้วท่านสามารถใช้เวลา1 วันหรือ2 วันที่จะเที่ยวที่นี่พำนักที่โฮมสเตย์ที่นี่เก็บประสบการณ์ใหม่ๆนะครับที่อำเภอดอนสักแห่งนี้เก็บประสบการณ์ดีๆไว้ในความทรงจำของท่านครับ